สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็มารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2566 อันดับแรกพามาดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ 53 บาท 80 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 10 สตางค์ราคาท้องถิ่น 50 บาท 80 สตางค์ยางแผ่นดิบวันนี้ 54 บาท 83 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 40 สตางค์ราคาท้องถิ่น 51 บาท 83 สตางค์ยางแผ่นรมควันวันนี้ 57 บาท 70 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 53 สตางค์ราคาท้องถิ่น 54 บาท 70 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 47 บาท 43 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 8 สตางค์ราคาท้องถิ่น 44 บาท 43 สตางค์นั่นเองครับ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 23 บาท 71 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 4 สตางค์ราคาท้องถิ่น 20 บาท 71 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 26 บาท 8 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 6 สตางค์ราคาท้องถิ่น 23 บาท 8 สตางค์และก็ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 30 บาท 83 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 27 บาท 83 สตางค์ยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 35 บาท 58 สตางค์ปรับลดลงมาที่ 5 สตางค์ราคาท้องถิ่น 32 บาท 58 สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับว่าทิศทางแนวโน้มจะไปทางไหนนั่นเองครับ